ทะเลมโหฬารจานละร้อยคุณผู้ชม แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็มีกุ้งด้วย หกสิบบาทค่ะไข่ดาวด้วยค่ะเดี๋ยวจะงงว่าแบบเอ๊ะไข่ปลาเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนี้ค่ะมีแต่ไข่ปลาค่ะเอาดีๆไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ
น่ากินมาก ถึงเครื่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้ากั้งห้าตัวแกะเนื้อมาจุกๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พร้อมกับต้มจืดหมึกยัดไส้
ปรับเข้าไป
อืม นี่ค่ะหมึกยัดไส้เดี๋ยวจะหาว่าหมึกตัวเล็กๆหมึกอย่างนี้
โอ้โห
นี่คือปลากระพง ทอด
ปลากระแพงพูด
อืม อ่าเราจะราดเป็นน้ำปลา
อ่า
อืม มันยังไงอ่ะ
โคตรแซ่บเลย
มอนี่หล่อวันหล่อคืนนะเนี่ย สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel และคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราอยู่ในรถนะคะ นอนมาตลอดทางเลย
นะครับ
วันนี้เราสองคนก็ไปฮันนีมูนกันนะระหว่างทางไปฮันนีมูนกันขำไร วันนี้อ้าวไม่ได้ฮันนีมูนเลยโอ้โห ก็ขอคอมาแล้วโอ้เอามาสวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออคุณผู้ชมข่าวนี้เราก็ออกต่างจังหวัดกันอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นเส้นทางจันทบุรีแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันมีร้านหนึ่งที่ชลบุรีนี่ตอนนี้เราอยู่ชลบุรีจะต้องมาลองมันเป็นร้านที่ข้าเม่าเคยมาถ่ายรอบหนึ่งแล้วก็มอสบ่นว่าอยากกินอีกนะคะมันคือ คือ
คือ คือจิ๊บซีฟู้ดครับผม
เป็นร้านทะเลมโหฬารจานละร้อยคุณผู้ชมบอกเลยว่าร้านนี้ทะเลสดมากทะเลถูกมากและที่สำคัญนะคะมันมีให้เลือกเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทะเลมโหฬารจานละร้อยเป็นยังไงนะคะก่อนเข้าอยู่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปกับคลิปนี้ด้วยนี่เขาตื่นเมื่อกี้เปิดคลิปแบบหลับตาแล้วก็
เดือดเลย
หลับตาแล้วก็เปิดคลิปนะคุณผู้ชมหลับมานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันจิ๊บซีฟู้ดค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมขาเขาอยู่ในร้านเรียบร้อยเรากำลังจะมาดูกันอยู่ว่าอยากกินอะไรคุณผู้ชม
อ่ะ
มันเยอะมากมันมีกุ้งมันมีปูมันมีกั้งมันมีปลาหมึกแกงส้มมีแบบคือแล้วเขาจัดเป็นอาหารเซตเป็นข้าวราดแล้วก็มีแบบเออเริ่มต้นที่ร้อยบาทบางทีก็หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทคืออร่อยอ่ะคืออร่อยใช่ประเด็นก็คือเราอาจจะสั่งมาสัก
อืม ราคาเข้าถึงได้
สามสี่ จานนะคุณผู้ชมวันนี้มันมีแบบเป็นแบบว่าก้ามปูใบ
อ่า เฮ้ยไม่เคยกินเลยอ่ะ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ไม่เคยกินไม่เคยกินเลย
ก้ามปูใบ เขาอยากรู้มากเขารู้ได้ไงว่าปูตัวไหนพูดได้หรือปูตัวไหนเป็นใบ้ แต่ว่าเออมันมีปูใบ้
<laughs> ตัวนี้น่าจะพูดไม่ได้นะเพราะมันเป็นใบ
ใช่เดี๋ยวเราจะสั่งมาเป็นแบบยังไงเดียวจะอธิบายให้คุณผู้ชมดูถึงความจุกของมันยังไงนี่อันนี้ข้าวแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวไข่ดาวหกสิบบาท
เรทในราคานี้พี่คิดว่าแพงไหม
หกสิบเอาดีๆอยู่กรุงเทพไข่ดาวสิบบาทแล้ว
ใช่
เหลือห้าสิบ
อ่า
เท่ากับอันเนี้ยข้าวแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวเนี่ยมีกุ้งมีไข่ปลาเรียวเซียวห้าสิบบาทถูกมากเอาดีๆเอาดีๆคุณผู้ชมแล้วเราขับจากกรุงเทพมาหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาทีนิดๆนะคะนี่อยู่ในชลบุรีใครจะมาอย่าลืมบอกหรือ search ว่าจิ๊บซีฟู้ดขึ้นเพจไว้ตรงนี้ด้วยเออเพราะว่าเพจเขาชอบแบบแชร์วิดีโอเราไปขายของเขานะนี่จิ๊บซีฟู้ดตรงนี้นะคะคุณผู้ชมก้ามปูใบนึ่งนี่มันคืออันนี้เป็นแกงส้มก้ามปูใบนึ่งไม่เคยเห็นเดี๋ยววันนี้นะคะคุณผู้ชมเขาว่าจะสั่งมาหลายๆชุดให้คุณผู้ชมดูว่าหกสิบบาทเป็นยังไงร้อยบาทเป็นยังไงร้อยห้าสิบเป็นยังไงสองร้อยเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวไปดูกัน
อ่า จัดมา อือหือ
คุณผู้ชมขาวันนี้เราเลือกมาคุณผู้ชมคือมันเยอะมาก
อืม
แล้วของมันก็เยอะมากมันมีเมนูมากกว่านี้เป็นร้อยๆเมนูแต่ว่าเขาเลือกที่เขารู้สึกว่าน่าสนใจไหมคุณผู้ชมดูนะคะนี่คือข้าวแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็มีกุ้งด้วย
อ่าฮะ
หกสิบบาทค่ะไข่ดาวด้วยค่ะหกสิบบาทค่ะคุณผู้ชมขาเอาดีๆไข่จุกๆกุ้งแน่นๆอย่างนี้อย่างนี้หกสิบบาทค่ะนี่คือข้าวปลากระพงทอดค่ะ
น่ากินมาก
หนึ่งร้อยห้าสิบ
แต่ปลาตัวใหญ่มาก
ตัวเท่ากับสี่ร้อยห้าสิบกรุงเทพตัวใหญ่มาก
ใหญ่กว่ามือผมอีก
ใหญ่มากปลากระพงตัวใหญ่มากแล้วเขาจะมีน้ำจิ้มเป็นแบบว่าเป็นน้ำปลาพริกแล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดให้นะคะอันนี้คือกะเพรากั้งไข่ดาวแล้วก็มีเป็นแบบว่า แกงจืดหมึกยัดไส้ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อือฮึ ร้อยห้าสิบเท่านั้น
คุณพระคุณเจ้า
ไม่ไหวจริง
อันเนี้ยเป็นข้าวก้ามปูใบนึ่งก็เป็นก้ามปูนะคะแล้วก็นึ่งมาเสร็จแล้วก็มีต้มยำปลากระพงคือถ้าเกิดว่าเป็นอันเนี้ยเป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวมันจะร้อยห้าสิบแต่พอเป็นต้มยำปลากระพงมันสองร้อยเพราะว่าปลากระพงจุกมาก
ๆอ่า
คือแบบเนื้อมาแบบเยอะๆเลยนะคะมันจุกแล้วข้าวเม่าก็จะกินให้หมดแต่แบบคุณผู้ชมอาจจะถามว่าแบบกินเยอะตลอด
เยอะเยอะ กินเยอะขนาดนี้ทำยังไง
ทำไมเรายังผอมมันก็คือเพราะว่าคินดูไงล่ะคะ
ยังผอม อ่า แทนแทนแทน
หนึ่งเม็ดก่อนอาหารคุณผู้ชมบล็อกแป้งบล็อกไขมันเพิ่มอัตราการเผาผลาญที่สำคัญมีดีท็อกซ์อ่อนๆด้วยทำให้ลดไขมันที่สะสมบริเวณผนังลำไส้ของเรา สายกินต้องมีค่ะคุณผู้ชมตัวช่วยของเราที่เราจะกินได้อย่างมีความสุขแต่เราไม่อ้วนมันก็คือคินดูไงคะมัน
Enjoy การกิน
เป็นตัวช่วยที่เขามาบอกกระจังพยายามแบบหาขึ้นตัวช่วยขึ้นมาเพราะว่าปีที่แล้วเราอ้วนมากแล้วเราไปกินยาลดน้ำหนักแล้วมันไม่เลิศมันไม่หิวมันเหวี่ยงมันนอยมันแบบมันนอนไม่หลับใจสั่นสุดท้ายเราก็เลยต้องพยายามหาตัวช่วยที่มันจะมาทำให้เรากินข้าวได้อย่างมีความสุขแต่ว่าไม่อ้วนนี่ค่ะคินดูหนึ่งเม็ดก่อนอาหารหนึ่งกล่องมีสิบห้าเม็ดสิบห้าแคปซูลนะคะคุณผู้ชมใครสนใจ
อ่า
add ไลน์ตรงนี้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงๆเป็นสิ่งที่เขามาภูมิใจมาก หกหมื่น กล่องแล้วนะคะคุณผู้ชมขาซื้อซ้ำกันอย่างมากมาย ฮ่าดีใจกินดีกว่าจิ๊บซีฟู้ดปังไม่ไหวนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะชิมแกงส้มให้ดูก่อนแกงส้มที่นี่คือสุดปังปุริเย่นะคะวาดาเบ้ไอโกะ
อืม
เดี๋ยวจะงงว่าแบบเอ๊ะไข่ปลาเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนี้ค่ะมีแต่ไข่ปลาค่ะเอาดีๆไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ มา ขอเป็น feel ราดข้าวหน่อยนะคุณผู้ชมแกงส้มที่นี่เขาเข้มข้นมาก ยิ่งถ้าช่วงเย็นๆน่ะจะยิ่งเข้มข้น
ทำไมครับ
มันอุ่นมาทั้งวันไง
อืม ถึงเครื่อง เป็นไง
เข้าใจคำว่าไข่ทำพอดีปะ นุ่มพอดีไม่หนึบไม่เหนียว
เยลลี่
ที่สุด อืม
อืม
กุ้งตัวใหญ่จัง
อร่อยเว้ย
จะชิมให้ดูนิดเดียว เอาดีๆคุณผู้ชม หกสิบบาท
มันคุ้มเกินอ่ะ
มันจะไปหาได้ที่ไหน
อยากรู้ว่าเขาได้กำไรปะเนี่ย
เขามาคุยคุยกับเจ้าของเขาบอกว่าเขาไปที่เรือประมงเองทุกเช้าทุกวันดังนั้นบางวันของบางอย่างอาจจะไม่มีอย่างวันนี้เขาไม่อยากกินหมึกกระตอยมากแต่ไม่มีเพราะว่าเขาจะต้องไปเรือประมงเองเพื่อหาวัตถุดิบที่ถูกที่สุด
อืม อ่ะ
มามาดูนี่กะเพรากั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้ากั้งห้าตัวแกะเนื้อมาจุกๆอย่างนี้เลยนะคะ
แกะมาให้แล้วด้วย
ใช่
เออ
มันมีเมนูเยอะนะคุณผู้ชมมีผัดชา มีอะไรแบบหลายอย่าง มาค่ะกะเพรากั้ง นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พร้อมกับต้มจืดหมึกยัดไส้
ปรับเข้าไป
อืม
ฟินปะ
ก็คืออยากจะบอกว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยอืมราดเข้าไป สามารถกินเป็นกั้ง น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้
อืม
อือหือความฟินคือเป็นกั้งไข่ด้วย ไข่เต็มเลยคุณผู้ชมเต็มท้องเลย ข้าวน้อยไปเปล่าไปเปล่าอ่ะ
ได้ ขอบคุณครับ
อืม
นี่ได้จากพี่เมาเลยกินคำใหญ่ๆนะ นี่ครับผม อืม อร่อยว่ะ <laughs> ขอโทษครับ
คุณผู้ชมเอ่อเดี๋ยวขอสั่งแกงส้มเพิ่มเนี่ยมันอาจจะไม่พอ
อืม
เนี่ยขอข้าวแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวไข่ดาวอีกหนึ่งที่หกสิบบาทคุณผู้ชม
อร่อยอ่ะ
มาค่ะนี่คือปลากระพง ทอด
ปลากระแพงพูด
อืม
ฮะ
โอ้โห อ่าเราจะราดเป็นน้ำปลา บอกไว้ก่อนนะ ถ้าปลากระพงทอดร้อยห้าสิบถ้าเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาสองร้อย ดังนั้นซื้ออันเนี้ยร้อยห้าสิบแล้วก็ขอน้ำปลาเขาเอา
อ่า
อืม
เคยซื้อน้ำปลามาใส่เองได้ปะ
อ่า
<laughs>
คลิปที่แล้วเขาน้ำปลามาใส่เอง
จริงเหรอ
ใช่
ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยผสมกันแล้วอร่อยมากเลย
ผมชอบอันนี้อ่ะ ติดใจอ่ะ
อืม
อืม
ใครอยากกินซีฟู้ดสดๆราคาดีๆอ่ะคือมันชั่วโมงครึ่งเองจะได้ไม่ต้องบ่นกันบางทีเขามาเข้าใจว่า
แนะน
ประจวบมีจันทบุรีมีซีฟู้ดสดๆราคาดีๆ
ำอืม
แต่โอ้โหสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่ง มันก็ไกลไปนิดนึง
เหนื่อยไป
อันนี้ค่ะมาเพิ่มขอบคุณค่ะอาเบียวข้าวไข่ดาวไป
มาแล้วครับ นี่ครับได้ขอบคุณครับผม
อืม หมอเอาอีกเปล่า เดี๋ยวค่อยสั่งก็ได้ไม่ได้บอกว่าไม่กินนะบอกว่าเดี๋ยวค่อยสั่ง
กินอยู่แล้วแหละร้านอร่อยขนาดเนี้ย
ขำขำ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้รอคอยอันนี้บอกเลยใช้คำว่ารอคอยเดี๋ยวนะ
ร้อยคอ
ขอตักข้าวเพิ่มนิดนึงเฮ้ยข้าวหมดแล้วเหรอ เขากินข้าวหมดไวจังนี่ค่ะ ก้ามปูใบนึ่ง อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่า ปูใบเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวน้องมอสจะอินเสิร์ตรูปปูใบตรงนี้ไว้ปึ๊บ ส่วนนี้คือก้ามของมัน เราจิ้มจิ้มซีฟู้ดค่ะ
อุ้ยไข่แดงแตก
อืม
อืม
ต่อไข่แดงอีกแล้วนะ
ไม่ชอบเจาะไข่แดงเลย
กินแกงส้มชิมเร็ว
กินได้ อืม
ไข่อร่อยมาก บอกเลย
จริง
ปลากระพงคุณผู้ชม ให้ดูความแบบ ปลากระพงสดๆชิ้นใหญ่ๆอ่ะเนี่ย นี่เป็นต้มยำปลากระพง
ขอยังไม่ move on จากไข่นี้นะครับ
ไม่ไหวอ่ะแกงส้มดีจริง
อืม
ปลากระพงเนื้อหนึบดีมาก
ไข่ปลาเรียวเซียวครับผม
อืม
อืม อร่อยว่ะ
อืม
อันนี้คือปลากระพงทอด นี่ไงครับผม อือหือ น้ำจิ้มอร่อยเนาะ
คุณผู้ชมคือมันมีอีกเยอะเลยที่จะแนะนำอีกอันหนึ่งที่วันนี้ไม่ได้สั่งอ่ะคือ ผัดชาไข่ปลาดุกทะเล
อืม
อร่อยมากแต่วันนี้มันเยอะแล้วอ่ะผัดชาไข่ปลาดุกทะเลมาต้องสั่งอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมอร่อยอร่อยมาก
เป็นเป็นเมนูเด็ดประจำร้านเลย
เรายีกั้งห้าตัวมีแกงจืดปลาหมึกยัดไส้ไข่ดาว ร้อยห้าสิบ คุณผู้ชมเราจะไปหาซีฟู้ดสดๆราคาอย่างนี้ได้ที่ไหน แล้วใกล้กรุงเทพมาก บอกเลยว่าตอนเขามามาเจอร้านนี้เขามารู้สึกว่าแบบพบกลุ่มทรัพย์อะ
อืม
อย่างส้มไข่ปลาเรียวเซียวอย่างเงี้ยกรุงเทพต้องมีเป็นร้อยไข่เท่านี้แหละเพิ่มปริมาณไอ้นี่เอาน้ำกับผัก จริง
น้ำจิ้มเปล่า
ๆมีค่ะ
อืม
กล้ามปูใบ ทีละสองเลย อืม
ต้องลองบ้างกล้ามปูใบครับ อืม เนื้อนิ่ม
นี่ค่ะหมึกยัดไส้เดี๋ยวหาว่าหมึกตัวเล็กๆหมึกอย่างนี้
ยัดไว้เหรอ
ยัดได้นะ
ดูสิ โอ้โห <laughs> บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู
มันจะมีพวกเป็นกระดองแบบปูไข่เป็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อืม
หลายอย่าง รอบที่แล้วมาสั่งไปแล้วก็เลยคิดว่ารอบนี้มาสั่งแบบอย่างอื่นให้มันหลากหลายขึ้น
อ่า
ข้าวเป็นชุดจัดเต็มจัดเต็มอยู่ประมาณสองร้อยแบบ โอ้โหปูกุ้งกั้งแบบโอ้โห
ไม่ต้องกลัวไม่คุ้มคุ้มแน่นอน
คุ้มจริงคุณผู้ชมแต่ว่าบางชุดก็จะดูแบบเอ๊ะคุ้มไหมหรือไม่คุ้มดูเอาคุณผู้ชม
อืม อย่างเช่นว่าเติมน้ำปลาเพิ่มห้าสิบบาท <chuckles>
เอออันเนี้ยก็งง
อ่า น้ำปลาครับผม มา Come on Come on
ปลากระพงทอดดีดี
อืม
กรอบ ไข่ปลาเรียวเซียวโอ้โหที่สุด
อืม
ปลากระพงค่ะ
แต่พูดถึงอันมื้อนี้เรากินเยอะมากเลยนะข้าวสี่จานอ่ะ <laughs>
ห้า
ห้าเออใช่
อยากจะบอกว่าแบบอยากกินอ่ะขับมาคุ้มมอสก็เคยขับมากินร้านเนี้ยมอสมากินเองนะคุณผู้ชมประมาณสี่รอบแล้ว
สี่รอบเลย
ใช่มากับแฟนรอบหนึ่งอีกสามรอบพาเด็กมา
อ่า
เนี่ยยิ้มเลยยิ้มยิ้มเลย
นั่นแน่นั่นแน่ <laughs>
อยากคิดว่าไม่รู้นะมีแฟนข่าวก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูอยู่นะ
อืม
เห็นหน้าใส่เงี้ยมอมร้ายคุณผู้ชมตอนเจอเขามามันก็หลอกว่ามันโสด
ที่จริงแล้ว
จริงว่ามันไม่โสดหรอก จบไม่จริงนะ
ใจพูดเลยคือในเนี้ยพักก็เป็นคนดีสุดแล้วแหละ
จะให้พูดไหมล่ะ
<laughs> ไม่พูดดีกว่า <chuckles>
จะให้พูดไหมว่าว่าเขาเจออะไรมาบ้าง
โอ้ยไม่เอาหรอก ผมไม่เคยทำอะไรเลยนะ <laughs>
มาค่ะถึงตาคุณมอสแล้วนะคะคุณมอสสั่งเป็นชุดข้าวไข่ปูนึ่งแล้วก็ต้มยำ กั้งคุณผู้ชมเอาดีๆสองร้อยบาทอยากจะบอกว่าต้มยำกั้งคือปังมากนี่ค่ะ คุณผู้ชมต้มยำกั้งมีกั้งอยู่ห้าตัวเขามานับแล้ว ห้าตัวทั้งหมด ต้มยำกั้งมีกั้งอยู่ห้าตัวแล้วเรามีนี่ ไข่ปูแบบนึ่งแบบจุกๆเลยอะ ไหนมอสกิน ไม่หลอดจังก็ไม่รู้นะ
ลองกินบ้าง
มันยังไงอ่ะ
โคตรแซ่บเลย
มอนี่หล่อวันหล่อคืนนะเนี่ย ไข่ปูหน่อยไข่ปูอ่าไข่ปูหน่อยไข่ปู
อ๋อนี้ดีกว่าดูใหญ่ดี
อื ม กินอย่างนี้เลยเหรอน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ต้องเลยเหรอ
อ๋อ
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น้ำปลาพริก
อันนี้น่าจะอร่อย ลองรูปดีกว่า
อืม คุณผู้ชมขาสำหรับจิ๊บซีฟู้ดนะคะเปิดสิบโมงปิดกี่โมงนะเฮีย ปิดทุ่มหนึ่งทำไมรู้อ่ะ ก็บอกแล้วมอสมาสี่รอบแล้วคุณผู้ชมขานะคะ พาแฟนมารอบหนึ่งพาเด็กมาอีกสามรอบ เนี่ย
ไม่มีครับ
เนี่ยเอาเนี่ยมันพิรุธอ่ะยังไง
เขียนป้ายอยู่ข้างหน้าเดินไปถ่ายงานมาเมื่อกี้
เนี่ยอย่าพิรุธนะ
อืม
อย่าให้เล่านะว่าที่พัทยาเกิดอะไรขึ้นนะอย่าให้เล่านะ
อืม
อย่านะเคฟดาราอย่านะ
เรื่องอะไรเนี่ย
อย่านะ
ไปข้ามเถอะนะ
คุณผู้ชมค่ะจิ๊บซีฟู้ดค่ะเริ่มต้นหกสิบบาทใครจะมากินข้าวแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวไข่ดาวก็หกสิบบาทแต่ใครแบบรู้สึกว่าเดินทางมาไกลแล้วอยากจุกๆหน่อยร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบมีหมดนะคะคุณผู้ชมชุดเล็กชุดใหญ่แล้วแต่ศรัทธาคุณผู้ชมวันนี้เราขอกินกันต่อนะคะ เราอยู่ระหว่างทางการทัวร์ตะวันออกของเรานะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราช่องเม่ามอยด้วยแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนฝากติดตามด้วยคลิปนี้ไปแล้วนะโอ้ยหล่อจังเลยโอ้
ครับ